สวัสดีครับ วันนี้ผมมานพนะครับนิสสันนะครับ พอดีมาพามาดูรถยนต์นิสสันพอดีเรามาจัดงานที่งานเกษตรม.อุบลนะครับ วันนี้ก็คือวันสุดท้ายนะครับ ที่โชว์รูมของเราที่มาจัดงานนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากมาดูรถยนต์นิสสันก็ได้นะครับช่วงนี้นะครับมีโปรมาโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับตัวนี้ ที่งานเกษตรม.อุบลวันสุดท้ายวันนี้คนเยอะมากเลยนะครับบรรยากาศท้องฟ้าก็จะ ครึ้มๆไม่ร้อนมากนะครับเหมือนแต่ก่อนผมมาวันแรกๆนี่อากาศจะร้อนเลยแต่วันนี้อากาศดีครับ วันนี้มาดูเลยนะครับรถที่ผมมาจัดนะครับจะมาอยู่สี่รุ่นนะครับก็คือ อ่านิสสัน นิสสันอเมร่านะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับช่วงนี้ก็คือดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับเผื่อท่านใดสนใจก็มาดูรถตัวจริงได้เลยหรือมาทดลองขับก็ได้นะครับมีตัวทดลองขับให้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนิสสันอเมร่านะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น อี แอล นะครับรุ่น อี แอล ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็รุ่น V รุ่น V ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และก็รุ่น วี แอล ราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Sport Tech ตัวใหม่นะครับราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาวแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับฟรีชุดแต่งเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับนิสสันอเมร่านะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัว นาวาร่านะครับตัวนี้นิสสันนาวาร่ารุ่นนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นตุ้นแคปนะครับสีขาวนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เนี่ยอันนี้แต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับกระจังหน้า โลโก้นิสสันตัวหนังสือสีแดงแต่งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเผื่อท่านใดสนใจถ้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้โหลดเตี้ยให้ด้วยนะครับล้อขอบสิบแปดนิ้วนะครับล้อแม็ก เนี่ยครับ แต่งให้ลูกค้าโหลดเตี้ยเรียบร้อย ลูกค้าอยากได้แบบนี้ ได้เลยดาวอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับตัวนี้ชุดแต่งนะครับเผื่อท่านใดสนใจ ฟรีชุดแต่งก็คือติดฟิล์มติดอะไรให้เรียบร้อยของแถมครบเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูรถที่งานของเราวันสุดท้ายที่ งานเกษตรม.อุบลงานเกษตรอีสานใต้ม.อุบลนะครับ ในในส่วนรุ่นแคปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรุ่นถัดไปปะเดี๋ยวเชิญมาดูรุ่นถัดไป ดูนะครับตัวนี้เนี่ย แต่งให้เรียบร้อยเลยครับ แต่งงามๆครับเนี่ย ใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ อ่าแล้วมาดูตัวนี้รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Black Edition เป็นรุ่นแต่งอีกเหมือนกันแต่นี่ตัวนี้มันจะแต่งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ Black Edition รุ่นยกสูงตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ แต่งมาจากโรงงานเลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวก็ได้นะครับรุ่นนี้ฟรีดาวเลยนะครับเผื่อท่านใดไม่มีงบในการออกรถ อ่า ฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับสำหรับ Nissan Navara Black Edition โปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้และก็ในงานนี้ด้วยนะครับมีของแถมของแต่งให้อีกพิเศษมากมายนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของ ตัวกระบะรุ่นยศสูงเนี่ยก็คือแต่งมาให้แล้วนะครับเนี่ย อันนี้จะแต่งเพิ่ม ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี คอร์ส แอล อี ดี สี่ดวงนะครับ ของนาวาร่านะครับ ตัวนี้กล้องรอบคันเลยนะครับเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดายกสูง นะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Black Edition สีแดงนะครับ ตัวนี้ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วสีดำแต่งเท่ๆครับมาจากโรงงานเลยนะครับ มาอีกรุ่นหนึ่ง นิสสันเทอร่า นะครับนิสสันเทอร่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เผื่อท่านใดสนใจก็ สอบถามได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ พอดีเป็นรถ test drive นะครับตัวนี้ รุ่นรุ่นท็อปราคาจะอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่โทษทีนะครับราคาอยู่หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับตัวนี้นิสสันเทอร่านะครับเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม เทอร์โบเทอร์โบคู่นะครับเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ นะครับ ข้อดีของเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ก็คืออัตราเร่งดีการออกตัวดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ หรือดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับรุ่นนิสสันเทอร่านะครับมาดูภายในรถกันเลยนะครับ ภายในรถ ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม นะครับ
สอบถามเรื่องวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์เขามีแบบครับ นี้เป็นยังไงครับผมเข้ามาครับตรงนี้ พอดี
นะครับ
เสียลูกคนนี้ผม
ดูรายละเอียดได้เลยนะครับ
มันมีคนเล่าหรือ สนใจเรื่อง
ครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้แหละครับพอดีวันนี้งานเกษตรวันสุดท้าย เผื่อท่านใดสนใจก็มาดูดูมาดูงานเกษตรแล้วมาดูรถนิสสันได้เลยนะครับ หรือสนใจรุ่นไหนก็สามารถโทรสอบถามผมมานพได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ดูในรายละเอียดหรือท่านใดอยากดูคลิปวิดีโอดูในช่อง YouTube มานพNissan ก็ได้นะครับในส่วนนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมผมจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับในส่วนนี้ผมก็ขอลาก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ
มีความแตกต่างสูงใช้